สปช.เผยนะครับว่าสทนช.เนี่ยประกาศเฝ้าระวังน้ำท่วมขังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งครับ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้พร้อมกับตั้งคณะอนุกรรมการวิเคราะห์และก็ประเมินสถานการณ์น้ำขึ้นเพื่อที่ทำหน้าที่ในการวิเคราะห์และประเมินสภาพอากาศสถานการณ์ฝนสถานการณ์น้ำเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยเสี่ยงน้อยลงครับ นายจิรยุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ออกมาบอกนะครับว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยได้ประกาศเฝ้าระวังน้ำท่วมในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ โดยแบ่งพื้นที่เสี่ยงต่างๆตามนี้นะครับ น้ำท่วมขังเนี่ยพื้นที่ชุมชนในจังหวัดนครปฐมสมุทรสาครนนทบุรีสมุทรปราการและกรุงเทพมหานครที่เกิดน้ำท่วมขังเนื่องจากการระบายน้ำไม่ทันพื้นที่น้ำท่วมฉับพลันครับจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดชุมพรระนองภูเก็ตสุราษฎร์ธานีสตูลนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส ส่วนพื้นที่อ่างเก็บน้ำนะครับเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและเล็กที่มีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีภูเก็ตและกระบี่ครับ พื้นที่น้ำล้นตลิ่งนะครับระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นในแม่น้ำสายหลักและลำน้ำสาขาอย่างเช่นคลองบางสะพานคลองชุมพรแม่น้ำหลังสวนแม่น้ำตาปีและก็อีกหลายพื้นที่ด้วยกันทางด้านของนายจิรยุยังบอกอีกนะครับว่าคณะอนุกรรมการวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์น้ำจะทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการน้ำโดยได้มีการจัดตั้งศูนย์ส่วนหน้าในจังหวัดยะลาที่จะเริ่มทำงานในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำท่วมและดินโคลนถล่มในพื้นที่ภาคใต้ พร้อมกับคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงสูงเพื่อรองรับการอพยพของประชาชนถ้ามีความจำเป็น นอกจากนี้ครับจะมีการจัดตั้งคณะทำงานทบทวนแนวทางการบริหารจัดการน้ำ โดยต้องเสร็จภายใน สิบห้า วันเพื่อปรับปรุงการบริหารจัดการน้ำในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนในด้านการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนต่างๆโดยเฉพาะเขื่อนบางลางคาดว่าจะต้องระบายน้ำเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ท้ายน้ำ สำหรับการระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงต้องเฝ้าระวังเนื่องจากมีฝนตกอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งจะมีการปรับลดการระบายน้ำในอัตราที่เหมาะสมเพื่อป้องกันผลกระทบ ขณะที่สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศจะใช้เทคโนโลยีดาวเทียมในการประเมินความตื้นเขินของลำน้ำทั่วประเทศเพื่อชี้เป้าดำเนินการขุดลอกและกรมทรัพยากรธรณีจะใช้เทคโนโลยีในการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงดินโคลนถล่มเพื่อป้องกันความเสียหาย นายจิรายุยังได้พูดถึงความคืบหน้าในศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดเชียงรายครับที่ได้มีการหารือการดำเนินการด้านการใช้น้ำและอนุรักษ์แม่น้ำสายโดยมติเห็นชอบการจัดตั้งคณะทำงานเพื่อสำรวจพื้นที่และสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนเกี่ยวกับการสร้างผนังกั้นน้ำในอนาคต นอกจากนี้ยังมีการวางแผนนะครับเป็นแผนระยะยาวในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สายด้วยการขุดลอกแม่น้ำและออกแบบแนวเขื่อนป้องกันตลิ่งต่อครับ